สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel พี่ตงนะคะก็โพสต์ใน ไอ จี นะคะ บอกว่าพี่รักหนูนะ ขอบคุณมากๆนะครับ
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรัก
แล้วก็ยังเขียนในคอมเมนต์น้องเบสนะคะ บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่าง สิ่งที่พี่อยากจะขอในวันเกิดก็คือพี่อยากขอให้เราทั้งคู่มีแต่ความสุข และอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆ ขอให้เราจับมือกันเอาไว้ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ในวันข้างหน้าเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่า แต่ในวันนี้ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันจับมือกัน เราอาจจะไม่สามารถกำหนดอนาคตได้ แต่เราสามารถกำหนดปัจจุบันได้ เรามาช่วยทำปัจจุบันให้ดีที่สุดกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่อวยพรให้คนแรกของวันเกิด และขอบคุณที่เข้ามาเป็นคนสุดท้ายของชีวิตพี่ นอกจากคำขอบคุณ ก็อยากบอกว่าพี่รักหนูนะครับ เบส คำสิงห์ จากแฟนคลับเบอร์หนึ่ง แอดเอาเพลงพิงนะคะ ความหมายดีๆที่พี่ตงโพสต์ใน ไอ จี ของพี่ตงนะคะ มาประกอบรูปภาพ เรื่องราวต่างๆของทางน้องเบส แล้วก็พี่ตงตงที่ผ่านมา ก็ไม่ว่าสองคนนี้จะเจออะไรนะคะ ก็ขอให้จับมือกัน แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคทุกๆอย่างไปได้ ยังไงพวกเราก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็ support เบสกับตงตงตลอดไป ค่ะ
ให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจและลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
เยี่ยมใจมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ